ในคืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่า มันคงชิน ที่เธอยาวไกลบนหัวใจ ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมคืนวันให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้า ท้าทายใจคน อยู่ตรงนี้ฉันไป ในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้น
อ่อนไหวอ่อนโยนนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตอาสาทำงาน รู้จักให้สังคม รู้จักให้คนที่เขา ด้อยกว่านะครับ นี่คือเป้าหมายหลักของเรานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ รู้สึก บางครั้งเอาลูกเขาไปออกงานบ่อยๆ ก็รู้สึกเกรงใจนะครับ แต่ มันก็เป็นวิถีนะครับ เพราะว่าเด็ก ผมฝึก